ใครที่กำลังประสบปัญหาเหนื่อยล้าอ่อนเพลียเรื้อรังอยู่บ้างครับ หมอเชื่อว่าปัญหานี้นะครับเป็นปัญหาใหญ่ที่คนยุคนี้นะครับกำลังประสบพบเจอเป็นอย่างมากครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเป็นปัญหาสุขภาพนะครับที่เกิดขึ้นจากหลายๆปัจจัยในปัจจุบันครับไม่ว่าจะเป็นความเครียดที่สะสมเรื้อรังนะครับปัญหาเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอหลับไม่สนิทหลับไม่ดีนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดเชื้อการเจ็บป่วยต่างๆอีกด้วยครับปัญหาเหนื่อยล้าอ่อนเพลียเรื้อรังนะครับมักจะมาควบคู่กับอีกหลายปัญหาสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นนอนไม่หลับหลับไม่สนิทนะครับเรื่องของภาวะวิตกกังวลนะครับภาวะซึมเศร้านะครับไม่ค่อยมีแรงออกกำลังกายไม่ค่อยไหวนะครับรวมไปถึงเรื่องของระบบการเผาผลาญที่ไม่ดีน้ำหนักตัวขึ้นง่ายแต่ลดยากนะครับเห็นไหมครับว่ากลุ่มอาการนี้นะครับสำคัญมากๆเลยทีเดียวครับและต้นตอสาเหตุที่สำคัญเลยนะครับก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่เรามีความเครียดที่สะสมครับนำมาซึ่งกลุ่มอาการที่เรียกว่ากลุ่มอาการต่อมหมวกไตล้าครับหรือ adrenalfatigue นั่นเองซึ่งเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนตัวสำคัญจากต่อมหมวกไตไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมน Cortisol แล้วก็ฮอร์โมน DHEA นะครับเราจะเห็นได้ว่าการที่จะวินิจฉัยนะครับว่าเราเป็นภาวะนี้นั้นนะฮะจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องได้รับการสอบถามประวัติจากคุณหมอนะครับการตรวจร่างกายแล้วก็การตรวจเลือดนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับหมอจะเช็คฮอร์โมนสองตัวนี้ครับก็คือ Cortisol แล้วก็ DHEA ซัลเฟตนะครับในตอนเช้าเมื่อเราได้ข้อมูลแล้วนะครับว่าเราเข้าได้กับอาการต่อมหมวกไตล้านะครับการดูแลสุขภาพของเราสำคัญมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราครับลดความเครียดลงนะครับผ่อนคลายตัวเองมากขึ้นการเข้านอนให้ตรงเวลาตื่นนอนให้ตรงเวลานะครับการลดกิจกรรมอะไรที่มันใช้พลังเยอะๆครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญการเติมกลุ่มฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็น DHEA กลุ่มสารอาหารวิตามินแร่ธาตุนะครับหรือการรักษาอื่นๆนั้นนะครับก็ควรที่จะอยู่ภายใต้การดูแลแนะนำโดยแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครมีอาการนี้นะครับอย่าปล่อยไว้ครับเราควรจะเข้ารับการตรวจสุขภาพเข้ารับการปรึกษาจากแพทย์นะครับเพราะว่าอาการนี้หากเราปล่อยทิ้งไว้นานอาจนำมาซึ่งอีกหลายๆอาการได้ครับ